มาเก็บดอกชงโคกัน เอาไปทำอะไรเนี่ย
<laughs> ตกใจ
เอาไปทำอะไรน้องเล็กน้องชงโคไปทำอะไร
อันนี้มีหนอน
เออไม่เป็นไร เขาเรียกอะไรนะเอ
ดอกชงโค
ดอกชงโค นะ
เดี๋ยวเราจะ
ครัวแม่เล็กจะมาเก็บ
เอาไปกิน นะคะ กินได้นะคะ
หลายอ่าหลายคนไม่รู้นะฮะว่าดอกชงโคเนี่ยนอกจากเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ
สามารถกินได้ด้วย
อืม
เพราะว่าใบดอกเขาเนี่ยนะมันช่วยระบายอ่อนๆแล้วก็กินแทนผักแหนมกับน้ำจิ้ม ชงโคมีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือดอกเสี้ยวแดง
อ๋อ
หรือดอกหรือหรือดอกเอ่อ ตีนวัวเนี่ยเห็นไหมใบเขาจะเหมือนตีนวัวนะ
อ๋อ
เนี่ยดอกตีนวัวเป็นไม้มงคลนะประดับต้น
อืม
เอามาปลูกที่ที่บ้านก็เป็นไม้ประดับที่สวยงาม
ค่ะ
ใบก็เป็นยาได้ดอกก็เป็นอ่ากินได้แล้วก็เป็น
ดอกก็กินได้ อืม
ระบายอ่อนๆด้วยลดไข้ได้ด้วยนะฮะ เอาไปปลูกกันดูนะชงโคน่าปลูกมากดอกเต็มต้นเลย